ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถปภพยิ่งรวยเต็นท์รถมือสองขายรถทุกความใจไม่มีการหมกเม็ดวันนี้มาแนะนำนะครับตัวรถหรูนะครับซีดานรถหรูราคาแสนกว่าบาทออกห้างคันนี้ตัวนี้เป็นตัวปี สองพันแปด นะครับ Accord นะเครื่อง สองจุดสี่ นะออกห้างตอนนั้นล้านกว่าแน่นอนนะครับล้านกว่านะวันนี้หายไปนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ที่เต็นท์แสนกว่าบาทนะครับแล้วเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมอยากแนะนำกับเพื่อนๆยางทั้งหมดสี่เส้นนะครับปี สองพันยี่สิบสาม ดอกขนเยอะๆนะครับบอกเลยนะแล้วตัวรถคันนี้สวยมากครับสีสันโดยรวมแล้วเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ริ้วรอยนิดหน่อยแค่นั้นเองเป็นอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำเครื่องเกียร์ขับดีมากๆแอร์เย็นนะครับไปเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าตัวรถคันนี้มีตรงไหนนะครับที่ต้องเก็บรายละเอียดบ้างนะครับให้ลูกค้าได้เห็นกันกันชนสวยหมดครับนะครับสวยมากๆเลยไฟสปอตไลท์ด้านล่างนะครับไฟดวงหน้าสวยเงางามครับตาเงาวับเลยนะครับแก้มสวยครับนะครับประตูสวยครับประตูสวยครับอ่า <coughs> กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวครบครับนะครับสวยครับลักยิ้มนิดเดียวครับหน่อยเดียวจิดเดียวแทบมองไม่เห็นหรอกครับนะครับแต่ถ้าผมเห็นผมจะบอกหมดครับนี่คือความจริงใจตูดหลังสะโพกสวยครับนะครับกันชนสวยครับหลังนะเซ็นเซอร์มาพร้อมนะครับไฟหลังสวยงดงามมากๆนะครับกันชนสวยครับนะครับอ่าฝากระโปรงสวยมากครับนะครับหลังสวยมากครับนะครับแก้มหลังนะริ้วรอยขนแมวมีบ้างนิดหน่อยเป็นธรรมดาประตูสวยครับประตูสวยครับ ล้อมด้วยโครเมียมทั้งหมดนะครับอ่าโอ้โห <coughs> สวยหมดครับ อ่าแก้มหน้าสวยครับนะครับแก้มหน้าขวาสวยครับอ่ากันชนสเกิร์ตสวยครับนะครับฝากระโปรงริ้วรอยนิดหน่อยนะครับโดยรวมแล้วผมบอกเนี่ยผมแทบโอ้โหแทบจะไม่เห็นริ้วรอยเลยนะครับสวยครับใช้ได้ครับมีบ้างนิดหน่อยนะครับมีทำสีมาบ้างนะครับนิดหน่อยนะด้านนุ่งด้านหน้าแบบนี้นะแต่โดยรวมแล้วตัวรถผมบอกเลยว่าผ่านอยู่แล้วนะครับไปเดี๋ยวมาดูกันว่าภายในตัวรถคันนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับ Accord คันนี้นะนี่ครับภายในได้เป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็ไฟฟ้าสอง ด้านหน้าเลยนะครับแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ cruise control พวงมาลัย multifunction นะครับ shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับอ่าโอ้เยอะอะแอร์แบ็กแปดลูกนะครับครบเลยนะครับมาเดี๋ยวมาเดินดูกันต่อว่าเป็นยังไงลายไม้รอบคันนะผมบอกได้เลยสวยมากแอร์แบ็กนี่ไปยันคน <coughs> นั่งหลังด้วยนะ แล้วก็เบาะด้านหน้าสองลูกด้วยนะที่เบาะนะความปลอดภัยมาเต็มครับ นะครับโอ้โห งดงามครับมีเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกนะครับมีเล็กๆน้อยๆครับไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับมาดูก็เลยแผงข้างสวยครับ <coughs> เพิ่มความหรูหราแน่นอนนี่ครับ งดงามครับนี่อ่ะที่วางแก้วน้ำนี่ครับนะครับแล้วสามารถเปิดเปิดไปด้านหลังได้นะนี่ครับเปิดทะลุหลังได้นะครับ โอเค มาครับแอร์หลังให้เรียบร้อยนะครับด้านหน้าสวยด้านบนโอเคครับนี่ครับ นะครับสภาพยังโอเคอยู่นะครับอ่ามามาดูอ้าวเดี๋ยวดูฝาหลังต่อเลยดีกว่า นี่รีโมทนะครับกดเลย ฝาหลังปุ๊บขึ้นเลย นี่ครับ หลังสวยๆครับนะครับ เปิดนี่พับเบาะได้นะ ดึงตัวนี้มันก็พับเบาะไปนะครับ เนี่ยนะโอเคอ่ะ ยางอะไหล่โหสวยๆเดิมๆเลยเห็นไหมครับ หลังสวยๆเลยยางอะไหล่มิชลินนะครับ อ่าไปปิด นะเดินดูต่อครับอ่ะแผงข้างสวยครับ ใช้ได้ครับภายนงภายใน โอ้ผมถือว่าคุ้มครับนะครับนี่กับราคานี้ยังไงก็ต้องบอกในคำเดียวเลยว่าคุ้มแน่นอนครับนะครับ แผงข้างสวยครับ ตรงนี้หน่อยนึงที่เป็นรอยนะครับ นี่ครับ นิดนึงเปลี่ยนแผ่นเนี้ยประมาณสามร้อยบาทผมบอกได้เลย ใครใครซื้อรถนะ คุณอย่าซีเรียสกับแผ่นพวกนี้นะ ถ้ามาซื้อกับผมนะริ้วรอยนิดหน่อยคุณอย่าซีเรียสนะ เพราะผมเน้นนะครับ เครื่องเกียร์ตัวรถต้องดีนะครับ นี่ครับเบาะปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับอ่ะมาฝั่งคน คนขับมั่งนะครับ เมื่อกี้เดินเลย นะครับ ฝั่งคนขับนี่ครับลายไม้ทั้งหมดกระจกปรับไฟฟ้าไฟฟ้าเห็นไหมครับ Accord ก็คือเขาชอบเนี่ยครับตรงนี้มันชอบถลอกเหมือน ซี อาร์ วี เหมือนกันเลย Honda เนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ <coughs> เบาะปรับไฟฟ้าพร้อมเบาะนวดนะครับ ครบหมดนะครับนี่ที่จะต้องเก็บนะครับ อันนี้หลักร้อยประมาณสามร้อย นะครับ ด้านนู้นสามร้อยเนี่ยแล้วก็จะมีตรงนี้หน่อยหนึ่งแค่นั้นเองครับ ที่วางเท้าเท้าแขนนะนี่ครับ นอกนั้นผมบอกได้เลย คุณเอาไปใช้ได้เลยเก็บสามชิ้นนี่ประมาณพันหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมบอกกับเพื่อนๆเลยนะ เวลาคุณมาซื้อรถที่ผมนะครับ ผมไม่ได้เอารถเนี่ยต้องไปเก็บงานให้เป๊ะแล้วมาขายนะ ผมจะเน้นเครื่องเกียร์ที่มีคุณภาพให้กับคุณนะครับ ส่วนรายละเอียดแค่เล็กๆน้อยๆแค่นี้ไม่ได้หนักหนานะครับ เราซื้อรถใช้กับราคาคุ้มอยู่แล้วนะครับ บอกเลยคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมต้องแนะนำเพื่อนๆเลย รถขับดีมากๆ แล้วรถทรงสวยนะครับ สีสันสวยเงางามนะ โอเคนะครับ เพราะนี่จะหมดเวลา ห้า นาทีละ ขอบคุณเพื่อนสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ